คุณยายทานข้าวกับอะไรจ้า อันนี้ ต้มให้มันเละนะคะ มันก็เลยบ่น่าดู อ่าน้ำเต้าหู้กับแตงนะคะ กระดูกหมู แล้วก็จะเป็นอ่า น้ำขิงนะคะ อ่ะแม่จ๋า คุณยายทานข้าว แซ่บบ่จ้า <laughs> คุณยายสิทานกล้วยหนูอ่าสองสองหน่วยเด้อจ้าแล้วก็ไข่ต้มหน่วยหนึ่ง แล้วเพิ่นก็สิกินแกงจืดเต้าหู้ เต้าหู้บักแตงจ้า อ่ะแม่ แม่ดื่มน้ำก่อนบ่จ้า
อืม
ถ้าก็อันขยับกล้องหลายมันสิสั่น อันนี้อันนี้ก็จะเป็นอ่า น้ำดอกอัญชันนะคะ น้ำดอกอัญชัน อัญชันบ่ ดอกอัญชันให้คุณยายทานนะคะบำรุงหัวใจค่ะเอาแม่ แซ่บบ่ ให้คุณยายเข้ากล้องคนเดียวเด้อ เอาแม่ อ่ะเอาก่อน อากาศหนาวไหมคะยาย เปิดพัดลมใส่
อืมอืมอืม
ปิดปิด อร่อยไหมจ๊ะ
อืม
โอ้ยยายจะเป็นกินเป็นตาแซ่บเนาะกินเป็นตาแซ่บเนาะ ไม่ได้ถ่ายคุณยายทานอาหารหลายวันแล้ว ให้คุณยายทานเอาเองนะคะ ค่อยๆทานนะคะ โอ้ย ทานอะไรน่ะทำไมทานเอาทานเอาน่ะทานอะไรจ๊ะ
ของหวาน
<laughs> ของหวาน คุณยายบอกของหวานจ้า โอ้ยเมื่อกี้นี่ให้ผู้ใหญ่บ้านน่ะสั่งของให้ย่าไงสั่งน้ำขวดใหญ่พี่น้องเอ้ยขวดน้อยน่ะมันขยะหลายแหมเพราะว่าที่สั่งขวดใหญ่ว่าหยังว่าติเปิดขวดนึงน่ะทั้งต้มน้ำทั้งต้มข้าวให้เราจังซี่นะของย่านะ แต่ว่าเพิ่นสั่งหยังให้ก็ขอบคุณหมดนั่นล่ะแต่ก็ถามซื่อๆดอกเพราะว่าปกติมันสั่งได้บัดนี้มันสั่งบ่ได้ก็เลยว่าเอ้าเป็นหยังมันสั่งบ่ได้เพิ่นก็ว่าเราเอาน้ำมากินบ่ได้เอามาอาบนะจ้าเอามากินจ้า <laughs> ก็เฮ็ดน้ำนั่นน้ำนี่แหน่เฮ็ดน้ำขิงแหน่เฮ็ดน้ำใบเตยแหน่จั่งซี้น่ะแหมก็แบบเออนั่นล่ะบ่ซั้นก็ซื้อมาขวดละสิบบาทคือเก่าเนาะแม่เนาะซื้อน้ำขวดหนึ่งสิบบาทต้มได้หลายอันบ่อันนี้สิบบาทเดะนี่นี่แหมอันนี้ขวดน้อยๆนี่สิบบาทเด้พี่น้องนี่นั่นล่ะก็เลยอั่นสิเอามาต้มเอาต้มน้ำขิงแหน่แซ่บบ่แม่น้ำอร่อยไหมคะยุงกัดหน้าแม่เฒ่าแล้วก็สีสันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยรอยอั่นร่องรอยอั่นใช่ไหมอะกระดูกหมูน่ะกระดูกหมูวางไว้เอ้ยเอาวางไว้นี่ก็ได้เพิ่นเอาวางกระดูกหมูก็ต้มให้เพิ่นจนเปื่อยเด้อพี่น้องเด้อยายจันทร์เลากินกระดูกหมูเด้อนั่นๆๆๆเบิ่งต้มกระดูกหมูให้เลากินเด้อจ้าเด้อเห็นบ่นี่ต้มจนเปื่อยเพราะว่าเราหยำบ่ได้ป้าก็ต้องต้มจนแบบหน้าตามันอาจจะไม่สวยนะเพราะเราต้องการให้มันไอ้เละตุ้มเป๊ะน่ะแหมท่านจะได้ทานง่ายๆเห็นบ่เรากินกระดูกหมูเด้อพี่น้อง <laughs> ทานกระดูกหมูนะจ๊ะเห็นบ่น่ะเก่งคือหยังนี่เอาล่ะก็มาให้ยายทานอาหารให้เบิ่งเด้อว่าเพิ่นก็นี่ล่ะกินอิ่มนอนหลับขอบคุณลูกหลานทุกคนที่ดูแลเด้อจ้าเด้อถ้าท่านมีทุกข์มีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นสวยสวยรวยรวยตลอดไปตลอดกาลนะจ๊ะขอบคุณที่ดูแลผู้เฒ่าผู้แก่เด้อลูกหลานเด้อบายบายให้แน่แม่โอ้ข้ากินกระดูกหมูอยู่ <laughs> บายบายจ้า